สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวทองก็มาอยู่อ่า ถนนเพชรบุรีเนาะทุกคน ว้าวพี่น้องเบิ่งนี่ภาพตัวนี้พี่น้องเอ๋ยเบิ่งนก เบิ่งเสมือนจริงเลยทุกคนเลย มันเป็นภาพ ซี จี หรือ ห้า จี นี่พี่น้องความโอ้โหอลังการมากๆเลยทุกคนเบิ่งนกนี่พี่น้อง โอ้โห ยอดพี่น้อง ว้าวประเทศไทยเขาเฮ็ดได้จั่งใดวะพี่น้องเบิ่งนกมันบินออกพี่น้อง บินออกจากทีวีได้ทุกคน ว้าว เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะทุกคน ประเทศไทย สุดยอดเบิ่งเอาทุกคนความเจริญของเขาโพดมันบินออกแล้วทุกคน โอ้โห ว้าวพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวบ่าวทองก็สิกลับกล้องให้ทุกคนทุกท่านเบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ถนนเพชรบุรีเนาะพี่น้อง อยู่อ่า ซอยสิบเจ็ด ไปอยู่เลาะๆรอบๆริมถนนเนาะพี่น้องเบิ่งความ สะอาดความงามความเจริญของประเทศไทยเนาะทุกคน ว้าวพี่น้องนี่ เบิ่งเอาเด้อทุกคนทุกท่านเอ๋ยความเจริญของประเทศไทย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้พี่น้องพูนฝั่งนี้ รถก็หลายหลายพูน คนก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ยคน อู้ยข้อยสะออนแต่จอทีวีเลยทุกคนเอ้ย พูนความมันใหญ่พี่น้องเอ้ย ว้าว นี่เบิ่งนกพี่น้องนกมันบินทุกคนเด้พูน นกมันบินรอบหน่วยโลกทุกคน ว้าวพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดได้จั่งใดนี่นก โตบักใหญ่ ทุกคนเอ้ย โอ้โห เนาะประเทศไทย เขาเฮ็ดได้จั่งใดนี่พี่น้องเอ้ย ภาพตั้งมันมันคืออีหลีอีหลอคือจั่งนกมันบินออกจาก อ่า ตึกนี่แหมพี่น้องพู้นน่ะ มันจนโผล่ออกจาก จากอ่าทีวีพี่น้องโอ้โฮสวยงาม ว้าวเขาเฮ็ดได้จั่งใดวะพี่น้องเอ้ย โอ้โฮ พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะ ว้าวงามหลายประเทศไทยเขาเฮ็ดได้จั่งใดโอ้โฮความเจริญ สุดยอดทุกคน งึดอีหลีว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดวะทุกคน ว้าวว้าวนก โอ้โฮ สวยงาม อลังการมากทุกคน จอทีวีก็จอบักใหญ่พี่น้อง ห้างบักใหญ่ๆเด้ทุกคนเขาเฮ็ดอ้อมห้างเลยความมันใหญ่เบิ่งเอาความเจริญของประเทศไทยพี่น้อง ว้าวสุดยอดพี่น้อง โอ้โฮนกก็ต้องมันอ้าวมันบินออกเด้ทุกคน มันบินออกเลยนะทุกคน ป๊าดโธ่พี่น้องสะออนอีหลี ไปพี่น้องบัดนี้บ่าวทองก็สิพาทุกคน ไปเดินตามถนนเนาะตามถนนอ่าเดินเท้าของคนเดินเนาะพี่น้องความสะอาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาคนก็หลายหลายเนาะทุกคนยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ยบ่เงียบบ่เหงาประเทศไทยนี่พี่น้องเอ้ยก็สะออดจอทีวีนี่ใหญ่แฮงปูนจอทีวีพี่น้องโอ้ใหญ่แฮงอีหลีมาทางนี้พี่น้องมาทางนี้มาทางนี้ตามบ่าวทองมาก็แล้วกันทุกคนนี่เบิ่งฟุตบาทความงามประเทศไทยพี่น้องนี่ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ถนนนี้เด้อพี่น้องเพชรบุรีสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยไปเดินไปเดินหน้าไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิอ่าขึ้นอ่าสะพานลอยข้ามไปฝั่งนั้นเนาะทุกคนมาเดินต่อเดินต่อพี่น้องเบิ่งความงามความสะอาดของฟุตบาททางเดินเท้าของเมืองไทยเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้บ่าวทองกลับมาอยู่ซอยเพชรบุรีสิบเก้าเนาะพี่น้องสวนอ่าตรงไปก็จะเป็นอโศกมนตรีเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นอ่ามักกะสันดินแดงเนาะพี่น้องไปพี่น้องข้ามทางก่อนข้ามทางก่อนพี่น้องข้ามทางก่อนคนก็หลายหลายแถวนี้หลายแฮงพี่น้องฝรั่งก็หลายหลายคนโอ้โหแถวนี้คนคนหลายหลายแฮงอีหลีพี่น้องเป็นร้านค้าเด้พี่น้องโอ้โหกลางค่ำกลางคืนบ่เงียบบ่เหงาเนาะทุกคนว้าวตรงด้านหน้าก็จะเป็นอ่าสะพานลอยเนาะพี่น้องบ่าวทองก็สิขึ้นสะพานลอยเป็นสกายวอล์กเด้ทุกคนฝั่งนั้นก็เป็นห้างเด้เป็นห้างใหญ่ๆทุกคนแต่ว่าห้างอิหยังก็บ่ฮู้เด้อขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าบ่าวทองบ่าวทองอ่าอ่านหนังสือไทยบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อทุกคนบ่าวทองก็สิขึ้นนี่แหละทุกคนโอ้โหคนหลายแฮงขึ้นได้บ่นี่ทุกคนเด้อเอามาทางนี้ขึ้นบันไดเลื่อนเอาพี่น้องโอ้บ่าวทองก็สิข้ามไปฝั่งนั้นเด้อทุกคนพูดฝั่งนั้นก็มีอ่าเขาขายของอยู่ริมถนนหน้าห้างพี่น้องเต็มเลยไปพี่น้องบ่าวทองก็สิขึ้นบันไดเลื่อนเนาะขึ้นบันไดเลื่อนนี่เบิ่งความสะดวกสบายทุกคนเอ้ยนี่อ้อย่างก็ย่างแบบ นิดๆหน่อยๆ ขึ้นห้างขึ้นอ่าสะพานลอยก็มีอ่าบันไดเลื่อนให้เดินให้ย่างเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยความเจริญของเมืองไทย สุดยอดหรูหราอลังการมากๆพี่น้อง บ่าวทองก็ขึ้นมาอยู่บนสกายวอล์ก หรือว่าสะพานลอยข้ามถนนนั่นเองพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง ไปเบิ่ง ข้างล่างคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูง ส่วนทางนี้ก็สิเป็นอ่า ห้างเด้พี่น้อง เป็นห้างห้างใหญ่ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิลง ลงอ่า ลงสะพานลอยตรงนี้เนาะพี่น้องบ่าวทองก็สิรีวิวให้ทุกคนทุกท่านเบิ่ง อ่า อยู่หน้าห้างเขาสิขายอิหยังเนาะว่ามันสิมีอิหยังคนสิหลายขนาดใดเนาะทุกคน ไปทุกคนบัดนี้บ่าวทองก็ ลงมาฮอดอ่าหน้าห้างแล้วทุกคน ว้าวคนก็หลายหลายขายของเยอะแยะ เต็มไปเบิดเลยทุกคนพู้น มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคนเลย โอ้โฮ เต็มเลยทุกคน สุดยอด คึกคักครึกครื้นพี่น้องเอ้ย บ่เงียบบ่เหงาประเทศไทย สุดยอด มีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนจีน โอ้โฮ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง ว้าวคนแน่นเลยแถวนี้ โอ้โฮพี่น้อง ว้าว ย่างแทบสิบ่ได้ทุกคนเอ้ยความมันหลาย ขายของเต็มเลยแถวนี้ทุกคน โอ้โฮ พู้น บ่ว่าทั้งในห้างบ่ว่าทั้ง ข้างห้างเนาะพี่น้องพู้น ป๊าดโธ่กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ป๊าดมีทุกอย่างเลยมีกุ้งมีปลาหมึก ว้าว ป๊าดโธ่คนหลายแรงทุกคนพู้นอาหารเต็มเลยทุกคนเอ้ย เลือกซื้อเลือกกินมีแต่แนวแซ่บๆพู้นพี่น้องเอ้ยโคงเคงโคงเคงอื้อฮือมีกุ้งมี ปลา มีปลาหมึกมีหอยแครงพี่น้องเต็มเยอะแยะมากมายเลย ว้าว สุดยอดพี่น้อง โอ้โฮ พู้น คนนั่งท่าก็นั่งท่าคนกินก็กินพี่น้องเอ๋ย ว้าว ประเทศไทยสุดยอดอลังการ ว้าวพี่น้องเอ๋ย โอ้โฮ นักท่องเที่ยวเขาหลั่งมาไหลมาพี่น้องเอ๋ย อ่าน่าจะเป็นห้างอ่าแพทริมันเด้อพี่น้องแฟชั่นนี่พี่น้องตอนนี้ก็คือทางเข้าห้างได้ทุกคนนี่ทางเข้าห้างเด้อพี่น้องไปพี่น้องสิลองเข้าห้างเบิ่งจักหน่อยว่าบรรยากาศข้างในมันเป็นอะไรโอ้โธ่คนหลายแฮงพี่น้องมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นทุกคนเอ้ยโอ้โหสุดยอดทุกคนเข้ามาข้างในเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยคุณเข้าไปบ่ได้พี่น้องเอ๋ยมีเพลงเขาเปิดเพลงไว้ออกมาข้างนอกดีกว่าทุกคนโคนอยู่ข้างนอกโอ้ยพี่น้องคนทำไมมันหลายแห้งหลายคักอีหลีหรอพูดแน่นเลยทุกคนโอ้โหอยู่หน้าห้างอันนี้เด้อพี่น้องสุดยอดคุณว้าวทุกคนโอ้โหทุกคนความมันหลายคุณนะเดินแทบจะบ่ได้เลยทุกคนสุดยอดพี่น้องเอ้ยว้าวอีจังมันขนาดนี้วะทุกคนคุณนะโอ้โหอันนี้อยู่อ่าหน้าห้างอยู่ทางหลังห้างเด้อพี่น้องหน้าห้างนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมันสิเข้ามาเล่นห้างแล้วก็จะออกมายืนท่ารถเนาะพี่น้องว้าวเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้เนี่ยถ้ามักคลิปบ่าวทองก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเด้อสิ่งสำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณากันเลยกันนะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้ก็ศิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ